สิ่งที่คนดีๆ เท่ๆ และเก๋ๆเขาทำกันคือเรียนศิลปะ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดร.สุธา ลีนะวัต ส่วนใหญ่นักศึกษาจะเรียกว่าอาจารย์กบ แล้วกบก็ชอบเรียกตัวเองว่าอาจารย์กบ ก็เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาทฤษฎีศิลป์ คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ของมหาวิทยาลัยศิลปากร ตอนบรรจุครั้งแรกเมื่อปี 2534 เนี่ย ก็บรรจุเป็นอาจารย์อยู่ที่วังท่าพระนะครับ ก็สอบบรรจุได้ตอนนั้นอายุก็เกือบ 30 แล้วมั้ง แล้วก็มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ ทางด้านประวัติศาสตร์ศิลปะเน้นเอเชียโดยเฉพาะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่สนใจ เรื่องราวทางศิลปะ แล้วก็เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ แล้วก็ชอบอ่านหนังสือ นั้นตัวเองสอบ Entrance ติดเมื่อปี 2523 เนี่ย Entrance เข้าคณะโบราณคดีได้ก็เลือกสาขาประวัติศาสตร์ศิลปะของคณะโบราณคดี เป็นสาขาที่เรียนต่อ แล้วก็อยู่กับศาสตร์นี้มาจนวันนี้คือวันที่ใกล้เกษียณแล้วนี่เอง ตอนที่อยู่คณะโบราณคดีเนี่ยอาจารย์ที่สอนส่วนใหญ่จะมีความรู้ทางด้านศิลปะเอเชีย เขาจึงสอนเราในเรื่องของศิลปะเอเชียที่เป็นเหตุให้ผมก็รู้แต่ศิลปะเอเชียและโลกโบราณ นะครับ แล้วก็ เหมือนแรงบันดาลใจดีกว่าไหมหรือแรงดลใจไม่รู้ ที่ทำให้เราเนี่ยสนใจแต่ประวัติศาสตร์ศิลปะของเอเชีย เพราะว่าถูกเรียนถูกสอนมาแบบนี้ แล้วก็อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายแหล่ในสมัยนั้นก็เก่งทางศาสตร์นี้ครับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นหรือจุดประกายที่ทำให้สนใจประวัติศาสตร์ศิลปะของเอเชียเรื่อยมา แล้วก็ทำงานด้านนี้จนถึงปัจจุบัน สิ่งที่ใฝ่ฝันที่สุดและตั้งใจทำงานทางวิชาการที่สุด สนใจมากที่สุดก็คือการอ่านหนังสือให้ได้มากที่สุด แล้วก็อ่านหนังสือในทุกๆภาษา ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ เรื่องที่อ่านมักจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ จารึก ศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี แล้วก็ตัวความประวัติความเป็นมาของศิลปวัตถุเสียส่วนใหญ่ โดยพื้นของความรู้สึกเนี่ยชอบทั้งศิลปะตะวันออกและตะวันตก อยากเรียนรู้ว่าเขาคิดอะไรเขาทำอะไร แล้วมันเป็นยังไง สิ่งที่ได้ก็คือได้ทำงานแบบนั้น แต่ก็อย่างที่บอกอะชอบนั่งอยู่คนเดียวเงียบๆในห้อง แล้วก็อ่านหนังสือนอนอ่านนั่งอ่านอะไรก็ว่าไป นั่นคือนิสัยส่วนตัวแล้วงานที่สนใจที่สุด ทั้งชีวิตก็คืองานเขียน อยากเขียนบทความ อยากเขียนงานทางวิชาการ อยากทำนู่นทำนี่ ก็เดี๋ยวถ้าเกษียณราชการแล้วครับก็ตั้งใจว่าจะเขียนบทความเขียนหนังสือ แล้วก็ทำ รายการ ออก YouTube นะครับก็ว่าจะทำเรื่องแบบนี้นะครับต่อไป แล้วคงทำไปจนตายนั่นแหละถึงนาทีสุดท้ายของชีวิต ก็จะอยู่กับประวัติศาสตร์ศิลปะหรือศิลปะที่ตนเองรักมากที่สุด จริงๆคณะจิตรกรรมมีจุดที่ดีและจุดที่น่ารักที่สุดเลยและยังประทับใจจนทุกวันนี้นี่พูดจากใจจริงๆก็คือความประทับใจก็คือความรักกันในคณะ นักศึกษาก็ดีอาจารย์ก็ดีลึกๆพวกเรารักกัน พวกเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นเพื่อนก็ได้ไม่รู้อยู่ในคณะของเรานี่แหละ ต้องชมเลยและต้องบอกเลยจริงๆก็คือนี่คือเอกลักษณ์ของคณะจิตรกรรมที่เราเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นเครือญาติกันอยู่ห่างๆมากกว่า อาจารย์บางท่านก็เป็น คุณลูกของคุณพ่อที่เป็นอาจารย์ของ ที่นี่มาก่อนบางคนก็เป็นพี่เป็นน้อง อาจารย์กบไม่เคยนึกเลยว่าได้สอน คุณพ่อ แล้วต่อมาคุณลูกก็มาเรียนหนังสือที่คณะ ตอนนั้นเห็นนามสกุลเอ๊ะนามสกุลนี้คุ้นๆ ใครวะเอ๊ะเด็กคนนี้เราเจอเมื่อ10 ปีที่แล้วนามสกุลเนี้ย ทำไมยังคงเรียนอยู่อีกอ่ะปรากฏว่าเด็กเข้ามาทักแล้วบอกว่าอาจารย์ผมเป็นลูกของคนคนนั้นคุณพ่อสั่งผมว่าให้มาเรียนกับอาจารย์และตักตวงความรู้จากอาจารย์ให้มากที่สุดวิชาอาจารย์นั้นห้ามโดดต้องเรียนนะแล้วก็ตักตวงความรู้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่านี่คือเสน่ห์ของคณะเรา ส่วนความรู้ทางวิชาการมันเป็นเรื่องที่พัฒนาตามยุคสมัยตามระเบียบของราชการตามแนวโน้มของตลาดน่ะ วิชาการก็มีการพัฒนาการเรื่อยมาแต่จุดที่น่ารักของคณะก็คือเรารักกันอย่างพี่อย่างน้อง ถ้าเกิดมีความผิดใจหรือการไม่ถูกใจซึ่งกันและกันเรามักจะคุยกันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่จริงๆสิ่งที่ผมได้จากคณะจิตรกรรมมีคุณค่ากับชีวิตผมมากกว่า อาจารย์กบไม่รู้หรอกนะว่าอาจารย์กบให้อะไรคณะจิตรกรรม ต้องถามคนอื่นแต่สิ่งที่อาจารย์กบได้จากคณะจิตรกรรมก็คือ ความรู้เพิ่มเติมที่อาจารย์กบขาดไป อาจารย์กบเรียนประวัติศาสตร์ศิลปะตรีถึงเอกอยู่ฝรั่งเศสมา7 ปี มันเป็นการเรียนแบบ นั่งเรียนน่ะ แล้วเราเรียนเรื่องประวัติความเป็นมาเรียนปรัชญาเรียนความคิด แต่เราลืมนึกถึงผู้ผลิตงานศิลปะตัวประเด็นนี้สำคัญที่สุดเลย เพราะเราเรียนอย่างเรียนพระเจดีย์เรียนภาพวาด แต่เราลืมว่าศิลปินคิดอะไรทำอะไรแล้วเทคนิคใช้เทคนิคอะไร สิ่งที่อาจารย์กบได้จากคณะจิตรกรรมและคงไม่ลืมและขอขอบคุณไว้ตลอดชีวิตนี้ก็คือว่าความรู้ที่พวกนักศึกษาอาจารย์ ได้ให้อาจารย์กบไว้มากกว่า สมัยเมื่อก่อนที่คณะเนี่ยยังไม่ได้สร้างตึกทางเนี้ยสมัยนั้นใช้กระดาน แล้วก็ชอล์กอ่ะห้องก็ไม่ได้ติดแอร์ สิ่งที่เข้าไปในห้องเห็นลายมืออาจารย์ชลูดเห็นลายมืออาจารย์คนนู้นคนนี้ทิ้งไว้บนกระดาน มีคำซึ่งอาจารย์กบไม่เคยรู้จักเช่น contour line aerial perspective ซึ่งไม่รู้ไปว่าอะไร ผมได้สิ่งเหล่านี้จากคณะ เทคนิควิธีการโดยเฉพาะความคิดสร้างสรรค์ ที่นักศึกษาคิดหรือผู้ที่ทำงานศิลปะคิด อาจารย์กบได้จากคณะจิตรกรรมล้วนๆ เพราะตอนที่เรียนที่ไหนก็ตามไม่เคยมีใครสอนเราเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าภาพเขียนวัดเจดีย์ก่อสร้างขึ้นได้อย่างไร ไม่เคยมีใครบอกกบครับ ไม่เคยรู้เรื่องเลย มาได้จากการสอนหนังสือที่นี่ เห็นกระดาน เห็นอาจารย์สร้างสรรค์สอนหนังสือ แล้วนักศึกษาแล้วมาคุยด้วยมานั่งเล่นนู่นนี่มานั่งถามนู่นถามนี่ ได้เห็นวิธีการสร้างสรรค์ แนวคิดสร้างสรรค์ ระบบกระบวนการวิธีการเชื่อไหม จากพวกคุณนะ นี่จากใจว่าอาจารย์กบพูดแล้วก็อยากร้องไห้ก็คือว่าไม่เคยลืมพวกคุณเลย เพราะว่าพวกคุณต่างหากที่เป็นครูที่ดีของครูตลอด 30 ปีที่ผ่านมา อาจารย์กบทำอะไรคุณบ้างครูไม่รู้ มีประโยชน์ไหม ต้องถามพวกคุณเอง แต่จากอาจารย์กบที่ได้รับจากคณะจิตรกรรมก็คือ ความรู้ที่เติมเต็ม การทำงานศิลปะ ตั้งแต่แนวคิดสร้างสรรค์ กระบวนการ ข้อสรุป นะครับ ครูได้จากนักศึกษาและได้จากคณะจิตรกรรมจริงๆครับ สุดท้ายที่สุดเลยขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วคงได้เจอกันอีก ยังไงจะกลับมาเพ่นพ่านสัญญา แล้วก็ คงจะได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ท่านอาจารย์ดร.สุธา ลีนะวัตนะครับจากอาจารย์ประจำภาควิชาทฤษฎีศิลป์ซึ่งจะเกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับ ในฐานะลูกศิษย์นะครับผมเคยเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ในฐานะเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ในฐานะของปัจจุบันผมดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับบัญชาแต่ในความเป็นจริงแล้วท่านอาจารย์สุธาให้คำปรึกษาและช่วยเหลืองานของคณะจิตรกรรมเป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นทั้งครูและเพื่อนร่วมงานที่ผมเคารพและรัก อาจารย์สุธานะครับ เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์ศิลปะท่านจบการศึกษาจากซอร์บอนที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ได้นำเอาองค์ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ศิลปะของตะวันออกนะครับโดยเฉพาะใน Southeast Asia เนี่ยเข้ามาสอนพวกเราที่คณะจิตรกรรมให้เราได้เข้าใจถึงรากของวัฒนธรรมของเราซึ่งไม่เพียงแต่รูปแบบของงานศิลปะเพียงอย่างเดียวแต่ยังเชื่อมโยงไปถึงความเชื่อศาสนารวมไปถึงวิถีชีวิตของคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีผลอย่างยิ่งต่อการสร้างสรรค์งานศิลปะของเราตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ท่านอาจารย์สุธาเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ลึกซึ้งและกว้างขวางมาก หลาย ๆ อย่างถ้าเกี่ยวข้องกับใน Southeast Asia เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อปรึกษากับท่านอาจารย์สุธาเรามักจะได้คำตอบและแง่คิดที่สามารถนำไปต่อยอดได้เสมอ นอกเหนือจากการเรียนการสอนแล้วนะครับทางด้านทฤษฎีท่านอาจารย์สุธาเองยังเคยทำงานในตำแหน่งบริหาร ท่านเคยเป็นรองคณบดีวิจัย และอีกหลาย ๆ ตำแหน่งในคณะจิตรกรรม ท่านมีส่วนในการขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมต่างๆ ทั้งในคณะและในมหาลัยศิลปากรนะครับ เมื่อท่านเกษียณอายุราชการ ผมเชื่อว่าจะมีบุคลากรจำนวนมากนะครับที่ คิดถึง ผลงานและคุณูปการต่างๆ ที่ท่านอาจารย์สุธาได้เคยมอบเอาไว้ให้กับทั้งคณะจิตรกรรมและกับมหาวิทยาลัยศิลปากร วิชาสำคัญที่ท่านอาจารย์สุธา ทำการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาอย่างมากในปัจจุบันคือรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์นะครับ ในโลกยุคปัจจุบันที่ มันมีความเปลี่ยนแปลงและเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วมาก ผมมองว่าสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งที่นักศึกษาศิลปะปัจจุบันควรจะต้องรู้คือประวัติศาสตร์ คือที่มาคือรากเหง้าของความเชื่อของวิถีชีวิต ของศาสนา ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรากฐานสำคัญของวงการศิลปะใน Southeast Asia การเชื่อมโยงอิทธิพล การบอกถึง การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างกันในภูมิภาคนี้ ตั้งแต่ในสมัยโบราณที่ยังไม่มีเส้นแบ่งของประเทศเข้ามากีดกั้น เราทำให้เรามองเห็นความเข้มแข็งของภูมิภาคครับ อาจารย์สุธาได้นำเสนอให้เราเห็นว่า องค์ความรู้อัตลักษณ์ของ Southeast Asia มีความน่าสนใจและเป็นที่ต้องการศึกษาความรู้ของชาวต่างชาติ การได้เรียนการได้พูดคุยกับท่านอาจารย์สุธาทำให้ผมมองว่า ศิลปะของประเทศไทย ศิลปะของ Southeast Asia ยังสามารถเติบโต แล้วก็พัฒนาต่อยอดออกไปได้ นอกจากนี้ท่านอาจารย์สุธาเองยังได้ทำงานร่วมกับคณะจิตรกรรม มีส่วนร่วมในการส่งผลงานเข้าจัดแสดงในนิทรรศการของคณาจารย์มาโดยตลอดนะครับ โครงการบริการวิชาการ โครงการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมต่างๆ มากมาย ที่เราได้ดำเนินการมาตลอด ท่านอาจารย์สุธาก็จะมีส่วนร่วม แล้วก็ช่วยเหลือเราทั้งออกความคิดเห็น รวมไปถึงเข้ามาช่วยลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง ในช่วงระยะเวลาหลังก่อนที่ท่านจะเกษียณนะครับ เราก็พูดคุยกันน้อยลง เพราะว่าท่านอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ผู้ใหญ่นะครับ แต่ทุกครั้งที่ได้พูดคุยท่านจะมีความระลึกถึงข้อแนะนำดีๆ มามอบให้ผมเสมอ รวมไปถึงแนวทางในการพัฒนาคณะจิตรกรรมต่อไปในอนาคตนะครับ ในนามของคณะจิตรกรรมขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.สุธา ลีนะวัตเป็นอย่างยิ่งนะครับ กับสิ่งต่างๆมากมายที่ท่านได้มอบให้ไว้กับคณะจิตรกรรม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะยังคงมาแวะเวียนแล้วก็ให้ความรู้กับเรารวมถึง ถ่ายทอดสิ่งดีๆต่างๆ ให้กับเราทั้งคณาจารย์และนักศึกษาต่อไปครับ